ตนที่ฝนพรมเธอคิดถึงกันบ้างไหมนี่ตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนใกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออบกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไม่ก็ไม่สุขใจเธอาที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆบบว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปสอบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยเอยก็กซีใฝนพรมไปกอดเธอ คิดถึงล่องลอยไปพัดไปหาเธอนะคนที่อยู่แสนไกลจะไม่น้าฝนตรงหน้าตองเน็บโนัวใจห่มผ้าเป็นสีพื้นก็ยังไม่อุ่น,ห,นหัวใจนานนานรอวันที่จะได้เจอเธอฉันฝันละเมื่อว่ามีเธอนอนข้างกายตอนนี้กอดหมอนครั้งแล้วจินตนาเป็นวันใจเธอถึงวันนั้นเมื่อไรจะกอดได้หายคิดถึงเลย จะกอดในห,หายคิดถึงเลยในวันที่ฝนพังเธอคิดถึงกันบ้างไหมนี่ตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนใกลเป็นห่วงเธอฉันกลัว,วเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออบกอดเธอทางใจ อยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช่าอยากกลับไปอบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยเอียกมีฝนพรมไปกอดเธออย่าใจคนไกลก็มีแต่เธอน้าคนดีขอบคุณที่เติมเต็มในสิ่งที่ฉันนั้นไม่มีในเวลาที่อยู่กับเธอตัวฉันนั้นโคตรมีความสุขอยากหยุดเวลาเอาไว้ในตอนที่เคียงข้างเธอ ล้านก็ยังไม่เทียบเท่าเธอก็จะคือวันใจตลอดเยนี้ฝนพรำไปกอดใครนะเธอเยนี้ฝนพรำไปกอดใครในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมีนตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวเธอจะไม่สบาย งใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปศบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยเอกมีใฝนพรำไปก่อนในวันที่ฝนพรำจะคิดถึงกัน ดอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระสิบเบาๆว่าโคตกคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปศบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีฝนพร้อมไปกอดเธอ